ที่ตลาดนะ ไปดูเขียงปลาหน่อยนะ ปลาตัวไหนมันดิ้นผัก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 ปลาตัวไหนมันกระโดดออกมาจากกระชังนะ บอกแม่ค้าเลยนะ แม่ค้าจ้าฉันเอาตัวเนี้ยแหละที่มันโดดออกมาเนี่ย แกหยิบให้ฉันหน่อย คุณผู้ชมไปเอามาเลยนะ แล้วคุณผู้ชมก็ไปปล่อยเขาสักนิดหนึ่งครับ ทำบุญชีวิตต่อชีวิต ชีวิตให้หนึ่งชีวิต เหมือนสร้างหนทางชีวิตให้กับตัวเรา บางทีมันมืดบอด บางทีมันมืดมิด มันมองไม่เห็นหนทาง เหมือนคนกำลังจะจมน้ำ หายใจก็หายใจไม่ออก ฉะนั้นคุณผู้ชมช่วยชีวิตหรือปล่อยปลาหน้าเขียงสักครั้งหนึ่ง แต่ถ้าใครอยากจะช่วยชีวิตโคกระบือนะครับ ถ่ายชีวิตโคกระบือคุณผู้ชมก็ดูให้ดีๆหน่อย ว่าอันนี้เหมาะสมไหม อันนี้ของจริงไหม อันนี้เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า ก็ลองพิจารณา